โหพี่น้องมาดู กล้วยเทพมิตรฮะนะ กล้วยหอมทองสุกคาเครือ ดูฮะ เจ้าของไม่ได้ดูเลยดูโอ้โหน่ะ สุกจนโอ้โหแตกแล้วน่ะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห สุดยอดเลย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
นี่น้าเล็กพาเลาะชมสวนชาวบ้านเขาหน่อยนะมาเห็นกล้วยสุกคาเครือเนี่ยโอ้โหนี่เพิ่งเคยเห็นนี่แหละฮะไอ้ กล้วยหอมทองสุกคาเครือส่วนใหญ่เขาจะตัดกันนะก่อนที่จะสุกนะ ก็ประมาณสัก 70-80% เขาก็จะตัดกันแล้ว เนี่ยปล่อยสัก 90% 100เลยเนี่ยนะเทพมิตรไม่ได้ดูแลเลย ใครมาก็ชะเง้อดูใครมาก็เปิดดู อยู่ริมทางซะด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามัน ต้นยังไงทำไมมันถึงปล่อยให้ขนาดนี้ ริมคลองนะปลูกสวนกล้วยโอ้โหดูฮะ กล้วยเราเทพมิตรมีแต่หวีใหญ่ๆนะดกๆทั้งนั้นเลยนี่ ดูลูกนี้ โอ้โหนะกำลังเริ่มงามเลยนะ ประมาณ เครือละ 5-6 หวี นี่ฮะ สวยๆฮะกล้วยหอมทองเนี่ย แต่เป็นกล้วยที่ต้องการน้ำเยอะนะ นี่ เครือนี้อยู่ข้างทางเลยเทพมิตร ไม่ยอมโอ้โหนี่ ดูฮะแต่ละหวี ลูกใหญ่นะ ลูกใหญ่มาก ใหญ่กว่าในเซเว่นอีกนะเนี่ยนะ แต่เทพมิตรขายถูกถูกนะ หวีละ50 บาท ดูฮะแต่ละหวีเดี๋ยว โอ้โหนะ ลูกหนึ่งลองนับเล่นๆนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14โอ้โหเนี่ย แค่นับเล่นๆประมาณสัก14 ลูก นี่ตัวนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เนี่ย แต่ละหวีเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาสุดๆเลย โอ้ เนี่ย แกปล่อยให้สุขาเครือได้ยังไงเทพมิตร ไม่ยอมดูแลเลยนะเดี๋ยวต้องไปบอกเจ้าของให้มาจัดการฮะ มายั่วน้ำลายชาวบ้านเขา ก็เริ่มแตกแล้วครับเพราะมันสุกพวกนี้มันจะเริ่มแตกแล้วนะ ไม่ได้บ่มเลยนะเอาไปกินเลย เดี๋ยวต้องขอชิมว่า สุกคาเครือเนี่ยมันจะอร่อยไหม